ที่นี่บ้านประมงโฉมใหม่ ไม่ได้มานานนะ ใบปอกินซาบิกินี่ของแท้ เอา แม่งเอ้ย ต่อไม้ต่อไม้
คำเตือน วิดีโอนี้อาจจะมีภาพบางส่วนที่ไม่เหมาะสม เช่น การดื่มของมึนเมา อย่าเลียนแบบมันเปลือง โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง We Are Angler วันนี้นะครับเราจะพากันไปที่ ชายทะเลอีกแล้ว นะครับ ชายทะเลสมุทรสาคร นะครับ ก็เนื่องจากว่า เป็นหมู่บ้านชาวประมงนะ ก็ คือช่วงวันนี้น้ำมันสวยนะครับ น้ำมันขึ้นสูง 3 เมตรกว่าเลยนะครับ ก็เลยมั่นใจว่าจะต้องมีปลาใหญ่ๆ บ้างละนะครับ ก็ต้องไปดูกัน ที่นี่ผมเคยได้ใหญ่สุดก็โลกว่ากระพง แต่มีคนเคยได้เยอะนะครับ มันหมายธรรมชาติครับ อะไรก็เป็นไปได้ เราไปวัดดวงครับ เราเป็นนักตกปลา เราไม่รู้หรอกว่าเราจะ เจอปลาใหญ่ปลาเล็กเพราะปลามันอยู่ในน้ำนะท่านผู้ชมนะ อย่าไปคิดว่ามันจะต้องได้ทุกครั้ง แต่ช่วงหลังๆมาก็กินแห้วเยอะเหมือนกันนะ <laughs> คาดหวังแต่ปลาใหญ่ๆ คือปลาเล็กมันก็ตกได้แหละครับ มันก็ได้สนุกนะไม่เหงา แต่ว่า คอนเซปต์ของเราครับ เน้นใหญ่เป็นหลักครับ ต้องใหญ่เท่านั้น ดูกันว่าจะเจอปลาประหลาดไหมนะครับ มีคนบอกให้ผมลงเรืออะไรอย่างเงี้ย ผมบอกเลยว่า ไม่ลงครับ ผมเมาเรือนะครับ เมาเรือไม่พอแล้วผมว่ายน้ำไม่เป็นนะผมกลัว โอ้โดดลงไปทีนี่น่าจะลอยอืดอยู่แถวอ่าวไทยอะ เน้นชายฝั่งนี่แหละนะเดี๋ยวต่อไปอาจจะมีการตีเซิร์ฟชายฝั่งด้วยนะครับ บอกเลย แล้วก็เล่นน้ำจืดด้วยสลับนะฮะช่วงนี้ น้ำจืดมันไม่ค่อยดีท่านผู้ชมมันก็เลย หาหมายยากมากน้ำจืดนะครับผมไปมาหลายหมายแล้วจิบมากนะครับ หมายประจำที่เคยมีตัวเยอะๆก็หมดเกลี้ยงเลยนะปลาไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ มี หลายๆที่ที่เคยได้ปลาใหญ่ๆตัวใหญ่จะไปเอาแบบเอาสนุกเอามันสักหน่อยไม่เจอตัวเลยนะท่านผู้ชมผมเฝ้าเป็นวันๆจริงอ่ะผมไปถ่ายคลิปไปเยอะมากนะครับ แต่ไม่ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะต้องบอกความจริงเลย เพราะว่า พอไม่ได้ปลาก็มาบ่นกัน มันคือความจริงอะครับ จะทำยังไงได้ นี่แหละครับ หมายธรรมชาติครับ อะไรก็เป็นไปได้ เราต้องวัดดวงวัดฝีมือ สู้ต่อไป Angler ลุยครับ ดูว่าวันนี้จะได้งัดไหม ตามชมครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปหมู่บ้านประมง สมุทรสาคร ลุย let's go
ใจรักในธรรมชาติสายน้ำและปลาพร้อมใจกันออกไปตกปลาทุกวัน
ฝนก็จะตกดึก
ความสุขนี้มีแค่เรา
เราเดินทางมาถึงหมายแล้วนะครับ ที่นี่บ้านประมงโฉมใหม่ ไม่ได้มานานนะ ไม่ได้มานานนี่คือเดือนกว่า นี่ครับแคมป์เขียวนะตัดสีเลย ค่าคัน100 บาทนะบ้านทองสุข เดี๋ยวมาดูกัน จะมีโอกาสไหมนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน หมอคางดำจริงหรือเปล่าเนี่ย
เป็นไปได้วันนั้นได้ไป3 ตัว ไซส์สวยเลยคางดำ
อันนี้ดึงท่านผู้ชมกุ้งเป็นนะครับ คางดำมันเยอะอะตรงเนี้ย ดึงไปสองทีเลย
ไม่อยู่
กุ้งไปแล้วมั้งเรียบร้อย
โอ้โห
ไล่หมอคางดำดิ้นกุ้ง
ลิ้นจุกหรือเปล่า
ฮะ มาแล้วเหรอ
ไปปอดเลย
<laughs> ใบปอมา
ตัวนิดเดียวเอง
นี่ท่านผู้ชม
อะไรวะ
ซาบิกิใบปอนะครับนี่ตกซาบิกินี่ใบปอ นี่เห็นไหมหมู่บ้านประมง <laughs> แต่รอบแล้วใหญ่กว่านี้เยอะ
งูใหญ่
เนี่ยใบปอมีนะทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น
โอ้โหได้ใบปอ ขอรอบสองมี
ใบปอกิน ซาบิกินี่ของแท้
ตอนแรกผมคิดว่ามันได้ผม
เอา
กุ้งว่าพี่ ไอ้ก้อนพี่
แม่งเอ้ย ปะโอ้ยปะ
กุ้งเป็นครับ
เข้าคออีกโอ้ย แรงเยอะเลยนะ ท่านผู้ชม โดน วิ่งเข้าต่อ เดี๋ยว ปล่อยไงเมื่อกี้ไปห่วงเปิดกล้อง ไปแล้วเรียบร้อย เนี่ย ตะกั่วมันขัดนี่ไงดูดิ ขัดอยู่ที่ตะกั่วเนี่ย เผื่อจะได้แมงปอไซโลเขามั้ง ไม่ใช่ใบปอผมว่าแมงปอ ท่านผู้ชม วันนี้นะครับพามากันที่หมู่บ้านประมงนะวันนี้มีปลาหลากหลายมีเมปอนะครับมีตะกรับเลยนะเมื่อกี้แล้วก็จริงๆมีปลากดนะฮะจริงๆมีหลากหลายปลาเมื่อกี้ผมก็โดนดึงแต่พัน เราขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวรอดูสนุกดีสนุกดีแต่เราลุ้นกระพงนะฮะนี่ความหวังคือกระพงความหวังหมู่บ้านแล้วแหละ ตะกรับก็มา อ่ะ
ที่นั่งตกแบบสบายสบายชิวๆบ้านเอง บ้านเรา แบบแปลกใจ
ใช่
ที่แข่งเข้านั้นหนึ่งตัวหนึ่งปวดเดือด
โหดตลอด คือบางทีเราก็อยากมานั่งผ่อนคลายนะมันเหนื่อย แบบชิวๆนี่
ไปแบบวิววิวอะไรเงี้ยไปกันแบบ
ไปเป็นแก๊ง
โจทย์เรานะ
แต่บางทีเราจริงๆน้ำไม่ว่างเรามาคนเดียวเราอยากหาที่นั่งแบบชิว
พี่ครับไปโดนเงี้ยงปลาทำเลือดสาดที่แหลมที่ปากอ่าวไม่ออก ดีนะไม่เป็นเงี้ยงปลาดุกกำลังใหม่ๆอ่ะ
ผมโดนมันลงไปนี่บวมเป็นลูกบอลเลยนะครั้งแรกอะ
บางคนแพ้นี่
แพ้ปวดทั้งคืนทรมานมาก
พี่ชอบ จริงเหรอ
ก่อนวัยรุ่นนะห้าวจับเลยปลาดุกอะ
ไม่มีทะเลด้วยนะ
โดนเตะกราบเลย เจ็บเลยตั้งแต่บัดนั้นไม่เอาเลย
ปลา
ทะเลนี่ค่อนข้างกลัวสุดนะ
ดีครับผู้ชมตอนนี้นะครับเรามากันที่หมู่บ้านประมง ตอนนี้บ่าย 2:30รอไปรอไป ปลาเล็กก็กินดีมีทั้งใบปอมีทั้งตะกับ ผมก็เลยลองน้ำมันขุ่นนะผมก็เลยตีเป็นเผื่อได้กุเลาบ้างนะครับก็เลยตีเป็น เหยื่อสดทิ้งไว้นะแล้วก็กุ้งเป็นไว้สองคันกุ้งเป็นอดนหนึ่งมีทีหนึ่งเมื่อกี้ นี่หมอคางดำ แล้วรอดูน้ำมันเปลี่ยนเดี๋ยวรอเนี่ยน้ำสีเขียวมาแล้ว สีเขียวเริ่มไล่มาแล้ว พอเขียวเนี่ยมันจะเริ่มกินอีกรอบหนึ่งมาลุ้นตอนนี้นะครับ นี่ครับเลยน้ำสีเขียวมามองเห็นมาในกล้องก็มองเห็นมา นี่ครับซูมให้ดู สีเขียวจะเริ่มมาแล้ว รอน้ำเขียวมาท่านผู้ชม ตอนนี้สันดอนมันตื้นนะครับเวลามันตื้นปุ๊บน้ำมันก็ขุ่น โอ้ใหญ่ครับ ไอ้กด อ๋อไอ้กดขาว และคันเล็กด้วยอ่ะโอ้โห อ่ะยังมีไอ้กดทำไม ใสสวยใสสวย นี่ครับไอ้กด ก็มา มีทุกปลานะลองดูลองดู มีต่อมีต่อ แล้วเสียงกระดิ่งมันก็ดังอยู่แบบนี้ จังหวะนี้เองนะครับท่านผู้ชมลองดูที่น้ำให้ดีๆครับ มีอะไรเกิดขึ้น
นี่พี่ เราใหญ่นะ
นี้ ที่เห็นในน้ำก็คือน่าจะเป็นกุเลาใหญ่ท่านผู้ชมขึ้นน้ำมาตัวขนาดนี้ ไม่ธรรมดาจริงๆครับ รอลุ้นกันครับว่าจะกินเบ็ดเราไหม
เราใหญ่นะ
โอ้ย เราโดดตัวขนาดนั้น
เราเนี่ย ตัวเป็นโล
ไปโคตรใหญ่เลย
มันมาแล้วพี่มันมาตามน้ำ
มากุเลามาเข้าร่องน้ำ
มันมาตามน้ำอ่ะ
โอ้
โอ้ยพี่มันจะดักเรายังไง
ใช่มันต้องตีออกไปนอกที่ผม
ไม่เห็น มันไม่มาเข้ามาข้างๆแน่นอน
มันไม่เข้าข้าง เฮ้ย แม่งตัวอย่างใหญ่เลยท่านผู้ชมเห็นว่าในกล้องน่าจะถ่ายไว้ โอ้โหโดด สักกิเลสเกิดเลย
เหยื่อปลอมเลยทีเหยื่อ
เฮ้ยแต่วันนั้นได้อยู่นะ เรากินอยู่ เฮ้ยทำงานมันพี่ลูกเฮ้ยเดี๋ยวปล่อยแม่ให้หมดเลยกุ้ง
ถ้ามันเจอมันก็คว้าแล้วพี่นะ
เจอก็เอา
เนียนๆเลย
ได้ โอ้ย โดดขนาดนี้
ปลาตกเลย
กิเลสเกิดเลยเห็นตัวขึ้นขนาดนี้ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม
สู้ไหม
นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเบ็ดเบอร์15ตีกุเลา มันจะเป็นอย่างที่เขาพูดไหมนะครับกุเลากินกุ้งสด ไม่ใช่กุ้งเป็น เดี๋ยวลุ้นกัน
ใหญ่วัดก็ไง หอมจัด หอมจัด หอมไปเลย
มันไม่พอกิน
หอมอ่ะ ปลาทะเล ปลาธรรมชาติอย่างเงี้ยพี่นะ แต่ปลาวังปลาเลี้ยง
ปลาวางปลาใหญ่ๆ กดเหลืองนะครับ ตัวแรกเต็มเงี้ยงเลย เจอมาแล้วใช่ไหม ดูดีเบ็ดเบอร์เบลเลอร์เลยเอาหมด
ปล่อย ปล่อยมันนะพี่
ให้เขาไปเขาเอาอะไร เดี๋ยวนี้ให้มันรอด แต่มันรอดมาเฉย แต่ถ้าเกิดเป็นกุเลาอะโอเค เป้าหมายคือกุเลา ปรากฏไม่ไหวที่บ้านไม่มีใครเอาเลย ที่กดขาวไม่ยอม แต่ได้ตัวใหญ่ๆอยู่เดี๋ยวลองไปลอง ต้องลองใช่ไหม ยังไม่ใช่เป้าหมายเป้าหมายคือกุเลาไอ้กุเลาตัวนั้นอ่ะเราต้องเอาให้ได้วันเนี้ย น่าเห็นไหมน่ะ นู่นหน้าเห็นไหม โอ้โห หน้าโป๊ะ โอ้มันโคตรใหญ่อ่ะ เฮ้ยมันโดดขึ้นอยู่แถวนี้
แต่ไม่โดนตัว
ไม่โดนตัวว่ะมันโดดไปโดดมาอยู่เนี่ย ต้องเอาให้ได้นะเนี่ยเปลี่ยนเหยื่อเลย ท่านผู้ชมเมื่อกี้เอ๊ะถ่ายไว้ปะวะถ่ายอีกแล้วเมื่อกี้โดดตรงนี้ทีนึงไปโดดหน้าโป๊ะนี่ทีนึง โอ้โห ตัวใหญ่จริงท่านผู้ชมมันเริ่มขึ้นมาแล้วตัวใหญ่มาจริงน้ำมันขึ้นแต่พอยคือมันยังไม่กินเบ็ด มันมาแล้วมันมีของใหญ่มาแน่นอนแล้วตอนนี้ อยู่ที่จังหวะและโอกาสด้วยครับ โอ้โหเมื่อกี้ถ่ายไว้ใช่ไหมถ่ายเห็นบอกว่ามุมกล้องมันได้ปะ เฮ้ยได้อยู่นะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวดูกันนะว่าไอ้ใหญ่ๆมันน่าจะโดนเราไหม
ติดเบอร์เดิมเลย
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเบอร์13ยังโดนอยู่ นี่ กดเหลืองนะฮะไม่มีตัว ก็ เนี่ย โอเคท่านผู้ชมกดเหลือง ไม่ใช่เป้าหมายครับเป้าหมาย ลองต่อไป
แต่มันดีกว่าเดิมละ โอเคยังขุ่นเริ่มขุ่นใส ตอนแรกขุ่นแบบขุ่นจริงๆจังๆเลยพอน้ำสูงขึ้นมากๆก็ขุ่นใสขึ้น ก็คือโอกาส เดี๋ยวดูผลงานของน้าเขาหน่อยพี่เปิดดูตะกับหน่อยเปิดดูหน่อย โอ้โหดูครับ ดู โอ้โหตะกับมาเลยหมายบ้านทองสุข หมายธรรมชาติ มีใบปอด้วย
แสง
เรื่องของเรื่องคือพูดถึงใบปอใบปอก็มา
ใจสลาย
อ่ะ รอดูนะ
ว่ากันเบ็ดเหยื่อพร้ำลุยใส่มุ่งมันมุ่งหน้าสู่แหล่งปลาชุมพวกเราคือนักตกปลา We Angler ใจรักทำลมชาติปล่อยใจให้สบายริมน้ำใสนั้นรอคอยปลาตัวใหญ่ กินเยอะเราใจเราสุขใจ ใส่เบ็ดเพียงลงสู่ผิวน้ำใจจดใจจ่อ รอปลาพัดคู่ เสียงกระดิ่งดังเบ็ดสุดแรง ปลาตัวใหญ่สู้สุดมันสา พวกเราคือนักตกปลา We Angler ใจรักธรรมชาติปล่อยใจให้สบายริมน้ำใสนั้นรอคอยปลาตัวใหญ่ กินเยอะเราใจเราสุขใจ
ดูท่านผู้ชม ตอนนี้ได้เวลา คงต้องพอแล้วล่ะวันนี้เรา รอมาจนโอ้โห 4-5 ชั่วโมงแล้วฮะน้ำแรงมากยังไม่เบาเลย แต่น้ำเขียวนะน้ำเริ่มเขียวแล้วแต่ว่ามันแรง ลมก็แรงโอกาสยากมาก
กลับรวบเลย
ปูตัวน้อย ดูเลย โอ้ยนี่ปู อะไรนะปูนิ่ม ปลาไม่แดกอะมีแต่อย่างเงี้ยมากิน
โอ้อะไร
ดูเลยครับมันแทะจนหมดเลยเนี่ย
เนี่ยนะตีกลางน้ำเลย โอเคท่านผู้ชมสวัสดีครับวันนี้ก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของวันแล้วฮะกับการมาตก ปลากันที่ หมู่บ้านประมงนะครับ ที่นี่คือจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ก็ที่นี่ทะเลนะครับ ก็เป็นทะเลอ่าวไทย ก็ วันนี้มันตอนแรกเรามาน้ำลง พอขึ้นปุ๊บมันขุ่นนะครับ พอขุ่นโอ้โหตอนช่วงที่หัวเปลี่ยนเป็นเขียวอ่ะโอ้โหดึงกระจายเลย ผมว่าโดนดึงไปในคลิปก็เห็นไว้อยู่นะมีทั้งโดนดึงกุ้งเป็นก็โดนดึงนะครับ แต่ก็ ยังไม่ได้ตัว แล้วก็มีปลาใหญ่ๆโดดน้ำเห็นเลย พวกเราทั้งนั้นเลยโดดน้ำใหญ่ๆทั้งนั้นเลยไซส์โล up อ่ะ ก็เป็นอีกหมายหนึ่งที่ยังคาแคลงใจที่ยังเอาตัวใหญ่ๆไม่ได้ ผมได้หมายนี้นะฮะเคยได้ไปก็คือกระพงไซส์โลกว่า แต่เป้าหมายมันมีใหญ่กว่านั้นแน่นอนมันมีปลาหลากหลายมากเพราะที่นี่คือ อ่าวไทยฮะมันคือทะเลนะครับ แต่วันนี้เราก็ยังไม่ได้ตัว ก็ถือว่าทำดีสุดแล้วนะครับ ก็วันนี้คงพอแค่นี้แหละท่านผู้ชม เดี๋ยวติดตามได้ใหม่ใน EP หน้านะครับ วันนี้เพราะว่าตอนนี้ผมว่าน้ำมันแรงแบบนี้ยังไงก็กินยากแล้ว คือโอ้โหลมมันแรงไม่ใช่น้ำมันแรงด้วยครับลมมันแรงด้วย นะ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรละเดี๋ยวคงพอแค่นี้นะครับ ก็เป็นอีก EP นึงที่จริงๆวันนี้ได้ปลากดไป 2-3 ตัว แล้วก็ปลาดึงอีกอย่างเงี้ยโอ้โหตัวใหญ่ดึงที่ผมเอาไม่ได้มันติดอยู่ติดกำ ก็นี่แหละครับหมายธรรมชาติครับอะไรก็เป็นไปได้อย่างที่บอกเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเจอปลาอะไร วันนี้ไม่ใช่วันของเราวันต่อไปอาจเป็นวันของเราก็ได้เดี๋ยวตามได้ใหม่ใน EP หน้านะครับ ดูว่า EP หน้า
สู่ริมฝั่งน้ำตกปลาให้ทั่วใจ
หากเจ้าสำราญ จะทำได้หรือไม่ไปติดตามชมครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องๆนานาทุกท่านนะที่คอยกดติดตามคอยกด subscribe
สายลมพัดเย็น อากาศสดใส
เจอกันใหม่ EP หน้าวันนี้สวัสดีครับ
ริมฝั่งน้ำใสใจเราเบิกบานพร้อมกันแล้วหรือยัง
ได้เวลากลับแล้วดูน้ำดิ
เพื่อน ออกไปตกปลาให้ทั่วหัวใจ
ดูนะครับ มาเป็นสึนามิเลยท่านผู้ชม
พวกเราคือนักตกปลา We are angler
โอ้โห ปลาอะไรมันจะกินพายุมันเข้าวันนี้เรามาวันพายุเข้า
ใจรักในธรรมชาติสายน้ำและปลาพร้อมใจกันออกไปตกปลาทุกวัน
เล่นยากหน่อย โอเควันนี้พอละ
ความสุขนี้มีแค่เรา พระอาทิตย์อัสดงท้องฟ้าสีทองเราเก็บคันเบ็ดกลับบ้านด้วยรอยยิ้มกว้างได้ปลาตัวใหญ่มาทำกับข้าวคืนนั้นฝันดีไม่มีอะไรเทียบพวกเราคือนักตก